นก่อนที่จะลงคลิปก็คือว่า ดูก่อนว่าคลิปของเราอะสนุกหรือเปล่า หลักการข้อที่หนึ่งในการคิดก่อนจะลง ถ้าคลิปของคุณแม่ ถ้าคลิปของทุกคนในที่นี้ ไม่เข้าเป้าสามอันนี้ไม่ต้องลง เพราะยิ่งลงค่าการมองเห็นยิ่งลด ถ้าไม่เข้าเป้า ไม่เข้าหลักเกณฑ์ แม้เพียงหนึ่งข้อไม่ต้องลงค่าการมองเห็นยิ่งลด ข้อที่หนึ่งคือ คลิปของเราค่ะ สนุกหรือเปล่าค่ะ ดูแล้วยิ้มได้ไหมคะ ดูแล้วขำไหมคะ ดูแล้วมีความสุขไหมคะ ก่อนที่จะลงถามเพื่อนก่อนก็ได้ ถามคนรอบข้างว่า เฮ้ย แก คลิปของฉันสนุกไหม แม่ คลิป คลิปของโลกนั้น สนุกไหม ถ้าสนุกลงเลยค่ะ ถ้าแม่บอกว่าสนุก ลูกเหอสนุก ลงเลย ไปถามพ่อถามพ่อเท้าถามแม่เท้า ถามปู่ย่าตายาย ถามเขาก่อนว่าสนุกไหมคะ ถ้าสนุกลงเลย เพราะเป็นดาวฤกษ์ค่ะ สนุกใครๆก็อยากเสพความสนุกค่ะ ลงได้เลย มีคนรอดูอยู่ ข้อที่สอง ถ้าไม่ได้มาสายสนุก มาสายข้อที่สองคือ เจ็บ หรือเศร้า หรือสะท้อนสังคมค่ะ ถ้าไม่ได้ตั้งใจทำคลิปให้มันสนุก ข้อที่สองคือทำคลิปให้มันเศร้า ทำคลิปให้มันเจ็บ ทำคลิปให้มันแบบ แม่เอ้ยแม่นายเอ็นดูนี่ ทำคลิปให้มันเจ็บ ให้มันสะเทือนใจ ให้มันแบบ เหมือนคลิปของครูแจ๋มอะคือ คลิปแรกที่มันดังอะแม่ คลิปแรกที่ครูแจ๋มดังอะคือมันเจ็บไงแม่ มันเจ็บตรงที่แบบ ก็ผีหลักเขาอะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูคลิปแรกที่แบบครูแจ๋มเปิดช่องมาได้สองวันแล้วดังเลยนะคะ น้องเปิดช่องมาได้สองวันแล้วดังเลยคุณแม่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคลิปมันเจ็บ คลิปนี้ค่ะคุณแม่ เปิดช่องสองวันดังเลย มีผู้ติดตามหลักหมื่นภายในสองวันเลย อ่ะ คลิปนี้คุณแม่ขา นี่ค่ะ คลิปนี้ค่ะ
มันเคยทำลายพี่ไหม
เคย
เจ็บค่ะคุณแม่ขา
แล้วน้องเคยทำลายพี่ไหม
ไม่
แล้วเขาเคยทำให้พี่เจ็บไหม
เคย
แล้วน้องเคยทำให้พี่เจ็บไหม
ไม่
แล้วทำไมพี่ถึงเหลือกเขาถึงไม่เหลือกน้องอะ
ก็บอกว่าพี่รักเขาอ่ะ
เจ็บค่ะคุณแม่ เจ็บค่ะ
เข้าใจ ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้วันที่สอง เปิดช่องมาได้สองวัน คลิปนี้มีคนคอมเมนต์ แปดร้อยยี่สิบคอมเมนต์ค่ะคุณแม่ โอ้ย แม่เห็นไหม มีแต่คนพิมพ์ โอ๊ยเจ็บค่ะครู โอ๊ยเจ็บค่ะ โดนนั่นนี่ มียอดแชร์ พันสี่ และมียอดวิว เก้าแสนกว่าวิวค่ะคุณแม่ เก็ตหรือยังคะ เก็ตหรือยังคะ เพราะฉะนั้นถ้าสนุกไม่ได้ไปข้อที่สองคือเจ็บนะคะ แล้วจะแก้ไขยังไงถ้าถูกปิดกั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวครูบอกว่าแก้ยังไงนะคะทีละ step ค่ะใจเย็นๆทีทีละ step ค่ะคุณพี่ค่ะใจเย็นๆนะคะอยากมีสักสิบปากนะคะจะได้ตอบคำถามทุกคำถามนะคะ อยากจะมีสิบหน้าอย่างทศกัณฐ์ อ่ะคุณแม่ สนุกไม่ได้ เจ็บไม่ได้มาข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้คนไหม ถ้าเป็นประโยชน์ต่อผู้คน แปลว่าลงได้เพราะมีคนรอดูอยู่ เป็นประโยชน์ต่อผู้คนคืออะไรคะครูไม่เก็ต เป็นประโยชน์ต่อผู้คนเช่น ทำให้เขารวยขึ้นได้ไหม ทำให้เขาประหยัดเวลาขึ้นได้ไหม ทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นไหม หรือทำให้เขาเนี่ยลดรายจ่ายเขาได้หรือเปล่า ถ้าตรงกับหลักเกณฑ์ข้อนี้ค่ะแปลว่าลงได้เพราะมีคนรอดู เช่นออกมาสอนการลดน้ำหนัก ออกมาสอนวิธีทำไข่เจียวให้ฟู ออกมาสอนทำแกงส้มแบบประหยัดเวลา ถ้าคลิปของเราเป็นประโยชน์ ทำให้เขารวยขึ้น ประหยัดรายจ่าย ทำให้สุขภาพดีขึ้นทำให้สวยขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าประโยชน์ถ้าตรงกับเป็นประโยชน์ลงได้มีคนรอดูอยู่